เลขไหนดี
10 16 19 11
13 11
13 16 19 11
โอเค ฐานพวกนี้อยู่ในฐานตระกูลดีมาก
ใช่
ทีนี้ step ต่อไปดูดาวที่ขี่มันอยู่ในสี่ตัวนี้ ดาวไหนไม่ลงภพเสีย
ดาวไหน
ดาวหก
เสีย ดาว
ดาวหกเสียไหม
ดาวหกไม่เสีย
ดาวสี่
โอเคไม่เสีย
3 4ค่ะลง
ดาวเจ็ดไม่เสีย
7
ดาวเจ็ดเสียไหม
ไม่เสีย
5 6 7ไม่เสีย
โอเค
ดาวห้า
โอเคดาวเจ็ดไม่เสีย ไหนอีกสองเสียไหมเสีย
สองเสีย
5 6 7
13เสียไหมเสีย
เสีย
โอเค
5 6 7ดีใช่ไหมจ๊ะ ห้ากัน
โอเค
แต่ถ้ามรณะโอน้อย
คิดว่าจะเลือกภพไหนเอาดาวไหนมาทำนาย
ดาวหก
ดาวหกโอเคได้ ตอบโจทย์ข้อนี้ดาวห้าเสียไหมดาวห้าก็ไม่เสียมาก
ไม่เสีย
เพราะอะไรถึงแม้ลงมรณะก็จริงนะฐานดีแต่ทักษาเป็นสี
ฮะ
รักษาเป็นสีเป็นสีเหล็ก
เห็นยังเพราะนั้น ในกลุ่มต้นเวทน้ำหนักว่าจะทายพื้นดวงเพื่อที่จะเรื่องราวอะไรเรียงความเป็นเรื่องราวเนี่ย
อ่าฮะ
ดาวห้าดาวหกดาวเจ็ดอันไหนจะเรียบเรียงได้ง่ายกว่า
ดาวหก <laughs> เออ
ต้องมองทีละ step ไป ดาวหกก็ได้
อ่า
ดาวหก ทักษะไม่เสียเพราะเป็นอุตสาหะดังนั้นเป็นคนขยันคนคนนี้เป็นไงปากหวานดาวหกมันปากหวานอยู่แล้ว
อืม ดาวเจ็ดก็แจ่มดาวเจ็ดก็แจ่ม
ใช่ไหม ดาวหกนี่ หก เป็นธาตุน้ำอยู่แล้วปากหวานพูดจาไพเราะนะครับ
อืม
พูดแล้วได้เงินพูดแล้วประสบความสำเร็จเห็นไหม นะ พูดแล้ว มีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วเห็นไหม นะในกรณีนี้เห็นไหมมันพอมันเกิดนำได้แล้วเนี่ยดาวถ้าเราจะเอาดาวหกเกิดนำเสร็จเราก็ไปโยงว่าเราจะไปทำนายเขาเรื่องอะไร เรื่องเพื่อนเรื่องคือทำนายเรื่องรอบตัวของเขาเพื่อน หรือ ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็ทำนายได้ ญาติผู้ใหญ่รัก เป็นคนที่มีวาสนาพอๆกับญาติผู้ใหญ่เห็นไหมบิดากับ อาตมานะเสร็จเราก็ไปทำนายเรื่อง การงาน ทำนายเรื่องการงานเสร็จแล้วไปทำนายเรื่องการเงิน แล้วก็คนรักแล้วก็บุตรก็ได้ นะครับ เพราะการที่ทำนายพื้นดวงเนี่ยมันคือการทำนายเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตของเขา เราจะไปทายแค่เฉพาะดาวหกอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราหาจับดาวที่มาเป็นก้าวแรกที่เราจะเดินเพื่อที่จะไล่ต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขึ้นดาวหกเสร็จเราก็ต้องต่อ step ต่อไปว่า พอดาวหกเสร็จแล้วเราคุยเรื่องใกล้ตัวเราขึ้นดาวเจ็ด งานเขาเป็นอย่างไร คนเราต้องทำงานก่อนถึงจะได้เงิน ถูกไหม ไม่ใช่ไปอยู่ดีๆจะไปพูดถึงเรื่องปุตตะเลยไปปุตคนรักเลยงานไม่พูดไม่ใช่ คุณต้องพูดเรื่องงานก่อน เสร็จก็ไปพูดถึงเรื่องการเงิน เสร็จทำงานมีเงิน พอมีเงินพร้อมก็ถึงอยากจะมีความรัก ก็ถึงจะไปดูปุตตะปัตตนิ ถูกไหมคนเรามีความรักเสร็จก็ต้องมีลูก เราก็ไปพูดถึงเรื่องลูก จบแล้วเราก็ไปเตือนเขาเรื่องสุขภาพว่าเขาจะมีเรื่องอะไรในชีวิตของเขาสุขภาพ นี่เราก็ได้พื้นดวงมาหนึ่งฉบับแล้ว แต่ยัง
ใช่เออ
นั้นลองดูว่าจะเอายังไงแต่นี่ดาวหกก็ได้ง่าย ง่าย นะครับดาวหกง่าย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตอนจอยอาจารย์มาใหม่อีกที
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
ดาวเจ็ดกาลกินีมัน เลขเจ็ด
อ่ะ
ไม่นั่นมันจรนั่นมันทายจร
ดาวเจ็ดไม่ใช่ครับผมท่านจรจริงๆแล้วเราพื้นดวงเราดูแค่ตรงนี้ก่อน
ดูพื้นดวง
เจ็ดเป็นเดชส่งเสริมกับดาวห้า
ดาวห้าเป็นสีในพื้นเดิม
ดาวห้าเป็นสีเพราะฉะนั้นเดชนั่งอยู่กับสีเดิมดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วคนนี้
ทำนายครั้งแรกเรา เดิมก่อน
ใช่ครับผมก็พื้นดวงไงพื้นดวงเราจะไม่เกี่ยวกับจร
อ๋อยังไม่
เราจะดูทักษะเดิม
พื้นดวงยังไม่จอ
การ
ใช่ใช่
เคล็ดลับ
ก็พื้นดวงก็เป็นสีไง
การทำนายดวงทุกครั้ง
แล้ว
การทำนายดวงทุกครั้ง
ดาวพฤหัสสีแต่ว่า
ดาวทุกดวง
พื้นดวงหลังๆที่เนี้ยว่า
ต้องไป confirm กับทักษะเสมอ
จรยัง
อาจารย์ถึงไม่แนะนำให้ดู ทำนายดวงโดยดูแอป เพราะเวลาคุณทำนายดวงดูแอปคุณจะต้องเปิด หน้าหนึ่งเป็นดวงหน้าหนึ่งเป็นทักษะคุณจะลืม เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงแนะนำว่าเขียนผังดวงดีกว่า พ่อครูทุกวันนี้ยังเขียนผังดวงเลย ผมเคยใช้แอปเสร็จแล้วผมก็ต้องกลับมาเขียนผังดวงเดี๋ยวนี้ผมไม่ใช้แอปแต่ผมใช้แอปเพราะเป็นแค่ปฏิทิน100 ปี ข้อดีของการเขียนผังดวงเพราะหนึ่งคุณดูดาวสองปุ๊บคุณสามารถรู้ตรงนี้เทียบได้เลยคุณไม่พลาด อย่างเมื่อกี้เห็นไหมอาจารย์สังเกตไหมถ้าสังเกตอาจารย์จะดูนี่อาจารย์ก็จะดูนี่พร้อม
ใช่ใช่
เข้าใจยัง หลักการของพ่อครูสอนคือหนึ่ง
ต้องไปกลับไปเขียนผังดวงก่อน
ผังดวงสำคัญ ทักษะเป็นตัวสนับสนุน เพราะในการที่คุณจะออกคำทำนายไปอย่างคุณบอกตรงนี้เป็นปากหวาน ปากหวานเพราะอะไรเพราะทักษะมันไม่เสียฐานมันฐาน16โอเค นะ แล้วอย่างเงี้ยได้ถูกไหมครับ
ไม่เสีย
แต่ มันก็ประมาณว่า พูดดีก็ได้พูดร้ายก็ได้เพราะอะไร เห็นไหมดาวสี่ก็คืออะไรการพูดการเจรจาถูกไหมการดาวสี่ตกอยู่นะเห็นป่ะ
คำ
ดาวสี่เสียไหมเสีย10คือพูดชอบสร้างความทุกข์ให้แก่เขาโดยเฉพาะครอบครัว
เรื่องความภูมิใจ
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามันปากหวานมันก็นะ
ได้
ได้นิดนึงนะแต่ว่ากูก็ประมาณว่า พูดถ้ากูเวลากูไม่เอากูก็เอาเรื่องเหมือนกัน ถูกไหม ที่อาจารย์บอกอย่างนี้เพราะว่า เวลาทำนายมันต้องดูให้ครบ
ตรงนี้
ปิตาคือการพูด ถูกไหมในขณะสี่ก็คือการพูด
ชอบพูด อำนาจ ใช้อำนาจ
ใจยัง นี่คือหลักการคนที่เรียนห้องทำนายจรจะเห็นสังเกตให้ดีว่าเวลาเรียนห้องทำนายจรเนี่ยครูจะเก็บทั้งหมดทุกดาว เห็นไหม แม้กระทั่งการเงินเห็นไหมดูพนังกระดุมพระพนังดูดาวหกด้วย และเอามาเวทน้ำหนักทั้งหมด ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเวทยังไงจะให้ยังไง ถ้าสังเกตให้ดีพอดีอาจารย์ทำสรุปมันอยู่ทุกห้องนะ อาจารย์จะให้น้ำหนักพ่อครูสอนนะจะให้น้ำหนักกับผังดวงเป็นระดับหนึ่ง ทักษะเข้ามาสนับสนุน
อาจารย์พูดใหม่ไม่ได้ยินว่าอะไรนะทักษา
อะไรนะ
ก็ให้น้ำหนักกับผังดวงแล้วก็อะไรทักษา
ยึดผังดวงอันดับหนึ่ง
อันหนึ่ง
ทักษะเข้ามาสนับสนุนเช่นถ้าเราจะบอกว่าดาวหกปากหวาน เราก็ไม่กล้าฟันธงได้เต็มที่ว่าปากหวาน คือปากหวานแต่มันพูดร้ายก็เป็น เพราะดาวสี่เป็นลงหินะ ดาวสี่เป็นอายุเห็นไหมครับ บริวารอายุ อย่างเช่นพ่อครูบอกอยู่แล้วว่าถ้าเป็นอายุลงภพเสียแสดงว่าดาวสี่เสียดาวสี่มันเสียก็คือการเจรจามันเสีย มันอาจจะปากหวาน ปากหวานถ้าเกิดอยากได้เงินกูก็ปากหวานสำเร็จแต่ถ้าเวลากูจะเจรจาเอาเรื่องอะไรกูไม่เอาไม่อันถ้าพูดกับครอบครัวกูก็ไม่อยากพูดอ่ะ
เออ
นึกภาพไหมนึกถึงคนไหม
พูดแรงในครอบครัวคนนอกคนในบ้านพูดไม่ดี
นึกถึงคนไหมนึกถึงคนไหม นึกถึงคนไหม โดยเฉพาะถ้าพูดกับเมีย
แต่พูดไปพูดมาโอเค
ถูกไหม
ใช่เลขสี่เนี่ยเพราะว่าปากเสียไม่ได้
เห็นไหม มันเห็นภาพใช่ไหม
ทุกคนดีหมดยกเว้นในบ้าน
คืออาจารย์จะบอกว่า ถ้าเราเรียนแล้วเข้าใจแบบเนี้ยมันจะสนุกไงมันจะเห็นว่าไอ้คนคนนี้ที่แม่งบอกว่ามันดีเนี่ย
เออ ไม่ยังอะไร
มันดีจริงหมดวะ ถูกไหมอาจารย์จะบอกว่า ใครนะถ้าสมมติเราเรียนจะถึงแก่นแล้วนะ
จริงด้วยซะละ
เราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ย เราเชื่อใจเขาไม่ได้
อ่ะ
แต่ถ้าเราเห็นดวงเขาเนี่ยเราเชื่อดวงได้ เลขไม่โกหกแต่คนโกหก
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหมถูกไหม คนคนนี้ ใจร้าย
ฮะ ตรงไหนอาจารย์ดูไหนอ่ะ
นี่ไง1ฐาน3เอาเรื่องนะใจร้อน
ใจร้อน
3 8นั่นคือ
1ธาตุไฟ
ใช่
ฐาน3
อารมณ์
ไม่ใจร้อนอยู่แล้วแถมพร้อมปะทะ
จริงเอา ปากโวยวาย
คู่ศัตรูกันด้วย
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ปากคือธาตุลม
ใจเป็นคู่ศัตรูแปดคือธาตุลมสามธาตุลม
ไม่ 8 คือ3 ธาตุลมแต่ว่าคู่ 1ฐาน8เป็นคู่ศัตรู
อังคาร
อันนั้นไฟกับลมไฟ
<laughs>
คือ
เห็นยัง อยู่บ้านไม่ได้
ฮะ อะไร
อืมร้อนร้อนที่
บ้านไม่ได้ แล้วติดไฟ
ร้อนที่นั่ง
อยู่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันพูดกับคนที่
อยู่ไม่ติด
พูดไม่ดี
บ้านไม่ค่อยรู้เรื่อง
<chuckles>
โอเคอาจารย์
ทุกอย่างมันจะเป็นเหตุเป็นผลถ้าเข้าใจเรื่องทำนายดวงนะสังเกตอย่างนี้นะทุกอย่างมันจะเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ
บางครั้งอาจารย์ถึงบอกว่าเวลาทำนายดวงมันต้องจินตนาการคำว่าจินตนาการหมายถึงว่า คือโดยส่วนตัวอาจารย์เป็นคนสารแหน่ บางครั้งอยากรู้ว่า มันทำไมถึงเป็นแบบนี้คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็จะเจาะไปแบบนี้ นึกออกไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างที่บอกมันเป็นเหตุเป็นผลถูกไหมมึงอยู่บ้านไม่ได้เพราะมึงทะเลาะกับเมียทะเลาะกับลูกอ่ะนี่ไม่อยู่ได้ไงมันสร้างแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่ความทุกข์
แล้วอาจารย์ที่สามกับสามอริอ่ะ
อะไรนะครับ
สามสามอนุอ่ะ
นี่ฮะ
อาตะกับไออริอ่ะสามสามด้วยกันนี่มันหมาย
อัตตาอลิ
เดี๋ยว
ความไง
มันธรรมดาของดาวสามเนี่ยมันเป็นคนธาตุลมอยู่แล้ว
ค่ะ
มันพร้อมปะทะอยู่แล้ว ตัวนี้มันยิ่งมาย้ำอย่างเลยเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
หาเรื่องเข้าหาตัว
มันไปอยู่ภพอริ มันมีแต่ปัญหาไง
เอาเหรอ
ตัวเองเป็นคนสร้างปัญหาเอง
เอาเหรอสร้างเองใช่ไหม
ปัญหาเกิดจากตัวเอง
เห็นไหม แล้วแถมนะสร้างปัญหาไม่ว่าสามฐานเจ็ดเป็นคู่ศัตรูใหญ่
เข้าในบ้านอีก
มึงพร้อมปะทะอย่างเดียวเลย
ในบ้านก็เอาใช่ไหมอาจารย์
ไม่ฟัง
เออ
นอกบ้าน
มันเป็นจากตัวมัน
งี่เง่าสุดอะ
ว่ามันเก่งนะ
โดนเนี้ยงี่เง่าสุด
เห็นยัง
สุดๆเลยนะดู
ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราคงไม่หาอย่างนี้ลูกสาวลูกชายเราหรอกลูกเขยอ่ะ
ฮะ
<chuckles>
ฮะ
จริง
พูดใหม่นะอาจารย์ว่าไง
ไม่ถ้าเกิดว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเรามีลูกอ่ะแล้วไอ้คนที่จะมาเป็นลูกเขยลูกสาวไอ้ลูกไผ่ไม่เอาคนนี้
อ่า ไม่เอานะ
ไม่เอา
อันนี้ไป จะทะเลาะกับแม่ผัวนะ <laughs>
มันอยู่บ้านไม่ติดฐานที่นั่งเนี่ยมันอยู่บ้านไม่ติด
อ๋อเหรอ
อืม
เห็นไหมครับ
ลมลม ไฟกับลม
อืม
ไฟกับลมยิ่งกับรู
แล้วไม่ แล้ว
แล้วพูดในบ้านก็ไม่ดีข้างนอก
มันเจ้าชู้
ฮะ
มันเจ้าชู้
เจ้าชู้ด้วยเหรอ
อ้าวนี่ไง
สอง
เวลามันมีความรักเนี่ยมันจะมีคนมาชอบ
ฮะ หลายคนเหรอฮะอาจารย์
สองคนย้ำตัวนี้อีกเห็นป่ะ
อ้าวนั่นน่ะ
อย่างเจ้าชู้
ก็นั่นอาจารย์แต่ว่าทำไมข้างล่างก็ด้วย
คือ มันเป็นวาสนาของมัน จะไปบอกว่าไม่ได้เป็นวาสนาของมัน
มันเป็นพัฒนา
อ๋อเหรอ
คืออยู่ดีๆก็มีคน
อาทิตย์เมื่อกี้ที่บอกว่าโชคดีเรื่อง
มาชอบฉันน่ะ
ชู้อ่ะ
3-4 คนอย่างเงี้ย
อ่า
อาจารย์ที่ดูในเมื่อกี้ที่ดูว่าวันศุกร์อะไรโชคดีมีชู้อะไรอ่ะ
อ่า
มีชู้
เจ้าชู้
เออ
เจ้าชู้เจ้าชู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ในวงกลมไม่ได้บอกว่าปีนี้โชคดีมีชู้ที่ได้มีชู้ที่ในวงกลมสีเหลืองนั่นน่ะ
อ๋อ
ที่เมื่อเช้าที่ดูอ่ะมันก็เลยว่าทำไมเขาเรียกว่าโชคดี
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเราก็ค่อยเจาะแบบนี้มันจะเห็น ทีนี้หลักการเจาะคือดูไปทีละคู่ มันจะเห็นเรื่องราวสนุก รับรองสนุกเห็นไหมสนุกไหมล่ะเห็นไหม ถึงบอกแล้วไงว่าเรียนเถอะ เรียนให้รู้ศึกษาให้รู้จริงๆ และอย่างหนึ่งถ้าไม่ติดค่าครัวทบทวนไปเถอะทุกรุ่นเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ย
<chuckles>
มันมีความสำคัญตรงบันไดขั้นที่3นะ
ยังไม่ได้จ่าย <chuckles> เดือนเนี้ย
อาจารย์จะบอกให้สำคัญยังไง เพราะเวลาทำนายขั้นที่3เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์น้อยสอนหรืออาจารย์หรือพ่อครูสอนเนี่ยมันจะมีดวงครูที่ซ่อนอยู่ในนั้นของทุกรุ่น เพราะครูเนี่ยจะเอานักเรียนของคนที่เรียนเนี่ยมาเป็นดวงครูเราจะได้เก็บจากตรงนั้น โดยที่ไม่ต้องไปหาอะไรเยอะ และที่นี่ถ้าไม่ว่าจะเป็น <coughs> 6เขาดีเห็นไหม มันหาเงินมาได้แบบน้ำซึมบ่อทรายน้ำอยู่เรื่อยๆแต่อย่าลืมเห็นไหมเห็น5ไหม5มรณะ
ใช่
เก็บเงินไม่อยู่
เห็นไหม
อาจารย์แปลว่าไงอ่ะนั่นมันตายแย่เลยเหรอ
แล้วก็ทานังด้วย ทานังฐานเก้า
ก็คือเป็นคนมีวาสนาแหละหาได้เยอะก็จริงแต่ก็จ่ายเหมือนกัน
ก็จ่ายเยอะไม่อยู่
ย้ำ5นี่ด้วย
ห้านั้น
ถึงแม้จะเป็นสีก็จริงก็คือมึงหาได้แต่มึงก็จ่ายเหมือนกัน ถูกไหมดาว6ดาว6เป็นอุตสาหะ ก็คือก็เหน็ดเหนื่อยในการหาเงินเหมือนกัน
อาจารย์มันจะถ้าห้าข้างล่างก็เป็นทานังมันก็มีสมบัติมากกว่าใช้มากกว่าใช้ไปไหมอะ
ใช่ก็ใช่ไงก็ ย้ำตัวนี้ไง
ค่ะก็หมายความว่ามันก็ยังมีเหลืออยู่
ย้ำตัวนี้
ไหม
ก็มีแต่ว่าอย่างที่บอกไงก็มีมาใช้ไปมีมาใช้ไป
แต่ก็ต้องใช้ไป
และเหนื่อยไงเหนื่อยย้ำว่าโอเคมันมีหามาก็จริงไหลมาเรื่อยๆแต่ก็ใช้ไปเหมือนกัน
เพื่อรักษา เหรอ
และอย่าลืมนะ13ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเสียเป็นกาลกินีดาว5มันเสียหนักเลยนะ
อ๋อเมื่อไหร่
13นี่คือผ่าตัด
13คือผ่าตัด
13นี่คือผ่าตัด และยิ่งถ้าไปลงเรื่องการเงิน ถ้าปีไหนดาว5เป็นกาลีนะหมดธนาคารเลยนะ
อ่ะเหรอ
ถูกไหม พี่หน่อยเห็นไหมมีสิทธิ์นะ เพราะมันย้ำ5นี่ด้วย
อาจารย์แล้วแต่ปีปีใช่ไหมคะ
ใช่แต่ละปี
อย่างนี้ถ้าเรา เห็นดวงแบบนี้เราบอกว่าคุณควรทำประกันสุขภาพ
เออเออได้ไหม
วิธีแก้ ให้ลูกดวง
อ่ะ
เราดู ดาวไหนก็ดี เราบอกให้เขาเปลี่ยน
เปลี่ยน
เงินเก็บไปเป็นสินทรัพย์ เช่นดวงนี้ถ้าเราบอกว่าดาว7ดี เราบอกเลยว่าให้เขาเป็นซื้อบ้าน ที่ดิน เขาจะได้มีเงินเหลือเก็บ หรือถ้าเราบอกว่าดาว6ดี เราก็อาจจะไปลงทุนอย่างอื่นเปิดร้านอะไรก็ได้ เพราะดาว6มันดีขายของได้ ขายก๋วยเตี๋ยวได้เพราะของกิน
พุทธีฟุตบาท
ใช่เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม
อ๋อถ้าดีอย่างนี้
และดวงนี้สามารถ เรียนโหราศาสตร์ได้นะ
ดูตรงไหนอาจารย์ดูตรงไหน
5ฐาน13มีของเก่ามา
ฮะ
เห็นไหม เห็นไหม5คือมรณะมรณะคือโหราศาสตร์ มรณะคือโหราศาสตร์
เลขห้าเหรอ
13วาสนาเป็นคนที่มีวาสนาเรื่องนี้อยู่แล้ว นะครับ
ก็โหราศาสตร์ชก
ย้ำที่ตัวนี้ เห็นไหม กรรมะกับ5คือกรรมเก่าผูกพันอยู่กับดาว5มา เห็นยัง
ดาวห้าก็
เห็นยัง โยง7นี่ไป7นี่7นี่ไป7นี่เอ้ยโยง7นี่ไป7นี่3 ไปชนนี่เท่ากับว่าเจ้าชะตามีดวงเกี่ยวกับโหราศาสตร์
เก้า
เห็นไหม
เหรออันนั้นนะอาจารย์
โยงนี่ แล้วก็นี่ขี่นี่มานี่มันเชื่อมถึงกัน
อืม
ลึกมากไป
ย้ำกับตัวนี้ ว่าเขาเรียนโหราศาสตร์ได้ ชัดเนาะชัด
ค่ะ
คนนี้คือถ้า
ต้องมาอีกปีหน้า
ค่ะขอบคุณค่ะ